ดิฉันเชื่อค่ะความสำเร็จในชีวิตอยู่ที่ตัวเราและเราเป็นคนเลือกทุกๆความสำเร็จด้วยตัวของเราเอง ดิฉันเป็นคนหนึ่งค่ะที่เลือกโอกาสดีๆให้กับชีวิตเสมอ เรื่องเรียนก็ต้องสุด เรื่องงานก็ต้องเยี่ยม เรื่องชีวิต ยิ่งต้องดี ดิฉันมีความเชื่อในชีวิตอยู่หลายอย่างเรื่องแรกที่เป็นความเชื่อที่แข็งแรงของดิฉันคือดิฉันเชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีเชื่อในความดีของผู้คน เราสามารถเป็นคนดีได้โดยธรรมชาตินะคะไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นคนดี เราเกิดมาเป็นคนดีกันหมดค่ะเพียงแต่พอเราโตขึ้น เราปล่อยให้สภาพแวดล้อมรอบตัวของเราทำให้เราทำความดีกันลดลง และอีกอย่างดิฉันเชื่อเรื่องของความชัดเจนในชีวิต ถ้าคุณมีความชัดเจนในชีวิตคุณจะมีพลัง ชัดเจนเท่ากับพลัง
นี่คืออะไรเราต้องเติบโตไง
และพลังที่อยู่ในตัวท่านนี่แหละค่ะจะสามารถจัดการทุกปัญหา
จำไว้ เกิดมาเพื่อความสำเร็จไม่ใช่เกิดมาเพื่อล้มเหลว
ในชีวิตด้วยตัวของท่านเอง โดยเฉพาะพลังของความรัก ดิฉันมีความรักให้กับตนเองมากพอที่จะเหลือ และก็เผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้างของดิฉัน รักที่จะให้แบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ
เราจะเติบโตไปด้วยกัน
ผู้หญิงเก่งในนิยามของดิฉันล่ะคะ ผู้หญิงเก่ง ต้องฉลาด อารมณ์ดี ฉลาดคิด ฉลาดพูด ฉลาดทำ ภายใต้การบริหารจัดการอารมณ์ ที่ยอดเยี่ยม ชีวิตเป็นของเรา 100% ทุกอย่าง จัดการได้ค่ะ